เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะเรายังขาด เอ็ม อาร์ ตัวอื่นที่ไม่ใช่หน้าตู้อยู่อีกหลายตัว เราจะทำยังไงกันต่อดีทุกคน แน่นอนเปิดต่อดีครับ ตอนนี้ที่เรามีคือขาดต้องใช้คำว่าขาดแล้วกัน
家柄が交換ばかりの
นะผม เพราะว่าเรามีนี่แล้ว
家柄が交換ばかりの
ชื่ออะไรนะ ซูมาเต็กโช
君主様の剣が目指す場所は
นะฮะ ที่เราขาดคือบักเต้าแชกุล
我ら。
家柄が交換ばかりのこの私を羨むなよ。
นะครับผมบักเต้าแชกุลยังไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่ผมเห็นเห็นแน่ๆว่ายังไม่มีนะ ก็จะเป็นไม่ใช่ซุยเซ็ก
俺は高等小覇王なんだ。
มันชื่ออะไรนะอีกตู้หนึ่งครับผม นี่ครับ
やってやるぜ。人間の心の奥に秘められた渇望
จีโฮเต้าหยิน นะครับผม ขโมยบัฟแล้วก็ติดพิษศัตรูผมบอกเลยว่ามันเป็นอีกตัวสองตัวที่แข็งแกร่งมากๆ
を覗
ถ้าเกิดผมได้มาครอบครองแล้วก็เราจะจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ถ้างั้นแล้วเรามางัดกันจนกว่า เอ็ม อาร์ จะออกสักตัวแล้วกันนะผม ไป
あたしの無知がこいくわよ。
โลแรก เอ็ม อาร์ ออก ชัวร์โบบะ
西域女子の無知を味わいたい。
มันคงไม่ง่ายหรอกมั้ง
元気な先生と。
ทีเดียวออกเลยก็ <gasps> ตกใจ เมื่อกี้เปิด <laughs> เปิดหาชุนเซ็กแล้วเจอ เออ ตกใจเลย
あたしの無知いくわよ。
เอาใหม่ไปต่อครับไปต่อ
未知のすべての瞳。
เออต้นฮก
友達がたくさんできるのは俺が金持ちだからなのか。
เอ้ยโลซก อย่าไป
あたしの無いくわよ。
อย่าไปลูกพี่อะ
ああ、あれ、万物のせ。
โอ้โหหัวโต
家柄が交換ばかりのこの私を羨むなよ。
เอ้า เอ้า เฮ้ยเอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ไวไปแล้ว ไม่ ไม่ คือเรากดแค่สามทีไง แล้วออกปักเต้าแชร์กุลเลย เอ็ม อาร์ ออกแล้ว ทุกคน สร้าง damage ตัวได้ไกลที่ใกล้ที่สุดด้านหน้าเนาะไม่ว่าติดมึน แล้วก็ดึงทอนศัตรูทั้งหมดนะผม แล้วเพิ่มอัตราการต้าน damage ด้วย โอ้โห เป็นแทงที่โคตรแจ่ม แล้วไงต่อดีทุกคน เราได้ เอ็ม อาร์ ที่เราต้องการแล้วอะปิดคลิปเลยปะ เอ้าไม่ได้อะ <laughs> โอเค ได้ปักเต้าแชร์กุลมาแล้วก็สวัสดิ์เต็กโชว์เรียบร้อยแล้ว ถ้างั้นตู้นี้คงไม่ต้องมีอะไรต้องหาแล้วมั้ง เพราะว่าเราได้ เอ็ม อาร์ ครบแล้วครับทุกคน ไป ตู้ต่อไป นี่เลย จีโฮเต้าหยิน
人間の心の奥に秘められた渇望を覗く。
ไม่รู้ว่าจะ drop หรือเปล่าด้วยนะผม เราลองดูกัน ว่าเผื่อเราได้อีก เอ็ม อาร์ หมดเลยนี่คือจบแล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ จริงๆแล้ว เอ็ม อาร์ ทั้งหมดจะมีตามนี้นะผม สมบัติเล็กโชว์ น้ำเต้าแชร์กุล ปักเต้า อ่า น้ำเต้า น้ำเต้าแชร์กุล ปักเต้าแชร์กุล ส่วนที่เหลือไม่ใช่แล้วมั้ง อีเกียรตินี่
汝、
ยู อาร์เฉยๆนะผม
我が追い求める運命人か。
เราขาดเอ็มอาร์ ขอ เอ็ม อาร์ หนึ่งตัว จัดไป
あたしの無知がいくわよ。
มา
うん。
ออก เอ็ม อาร์ โชว์ไปโลที่สี่เนี่ยแหละ จะได้ปิดคลิปไวๆ
様に出会うことが運命よ。
ไม่ต้องไปเปิดเยอะ เปิดเยอะแล้วมันเหนื่อยใจใช่ปะเนี่ย
あたしの無知いくわよ。
โห ออกเลยสามโลออก easy
戦闘。
เอ้าเดี๋ยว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  เฮ้ย นำเต้าแชกุลเฮ้ย เอ็ม อาร์ ออกสองตัวติดคืออะไรวะ ว่ามันคงเป็นเรื่องที่เห็นไม่ค่อยง่ายนักนะผมกับการที่จะเห็นนำเต้าแชกุลถูกอัพดาวนะฮะ ดูไว้นะฮะ อัพดาวเรียบร้อยปลดล็อก skill เพิ่มเพิ่ม damage ให้ตัวเองโอ้โหไงสุดยอดป่ะ
の無知が
กลับมาเปิดกันต่อนะผม ว่าจะได้อะไรดีๆออกมาหรือเปล่าจะไป เอ็ม อาร์ อีกสักตัวไป part นี้บอกเลย เอ็ม อาร์ ยับยับ ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ใจมาแล้วอะ เอ็ม อาร์ สองตัวคือใจมาโคตรๆอะ คือใจแบบไปแล้วอะพร้อมมาเรื่อยๆอะตอนเนี้ยพร้อมบวกอะไรก็มาเหอะ
西域女子の無知を
มา อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าสุมาอี้ สุมาอี้ก็มา เอ็ม อาร์ ตัวที่สามอะไรวะเนี่ย โอ้โห สุดจัด โอ้โหวันนี้ดวงของผมมาว่ะ ดวงผมมามากๆ ดวงผมแบบสุดจัดๆแล้วอ่ะวันนี้อะไรก็หยุดผมไม่ได้อ่ะ เอ็ม อาร์ สามตัวว่ะ ถ้า เอ็ม อาร์ ตัวที่สี่จะมาที่ผมไม่แปลกใจแล้วเนี่ย
一番美しい音楽を
จริง
あなただけの
โอ้โห เอ็ม อาร์ สี่ตัวทุกคนเอ้ยสามตัวโทษโทษโทษจะจะไปสี่แล้วโอ้ใจมันไปแล้วกันโทษเดี๋ยว
世と共に
อ้าว
世と共に
โจผีอ๋อเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ดิ เมื่อกี้ไม่ใช่อ๋อยังไม่มา เอ็ม อาร์ มาแค่สองตัวทุกคนโอเคโอเคต้องมาสามป่ะ เอ็ม อาร์ มันจะแบบ ไม่มาอีกได้ไงใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็มาต่อแป๊บเดียวแหละ
キラキラと
กดไปเรื่อยๆแป๊บเดียวก็มาผมโอ้โห easy easy
私は山の娘。誰も私を
บอก easy นะสอง part ที่แล้วได้ข่าวว่ากดยับ จ้างชื่อหัวไม่เอาจ้า ซีซีไม่เอา เพีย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  กดกดไปเดี๋ยวก็ออกเอง อย่าหยุดอย่าหยุดอย่ารอ
一番美しいよ。私は山の娘。弓は大得意。
เฮ้ยไม่ออกว่า ถ้าออกออกเร็วกว่านี้ผมว่ามันก็ขี้โกงแหละ เอ ดี ผมจะบักกันแหละทั้งนั้นนะ เอ็ม อาร์ ออกเยอะเกินโอ้ยตกใจกวนอูเห็นสีแดงๆมาตกใจเลยเมื่อกี้ โอ้ยเตี๋ยวเซียน โอ้ยปุ่นเลยซื้อ ผมยังคงกดยับแบบไม่รอนะผม กดแบบไม่สนใจโลก แล้วโลกไม่ต้องสนใจฉัน เพราะฉันจะกด ใครก็หยุดฉันไม่ได้ แม้ว่าเพชรที่สะสมมาจะละลายเลี่ยงกันเถอะ เอ้าตัวถูหยินมาอีก ไปครับยับยับปรึ๊ด ลิงลิชี ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปรึ๊บ ปูเลนซือ ไม่มีอะไร ขอเด็ดหนึ่งตัว เสี่ยวเกี้ยวชอบ ไม่ไม่เอาครับไม่อยากได้อะไรพวกนี้ เอ้ยกดอูมา อาริกาโตนะกวนอูดาวเต็มแล้วกวนอูอะ
女子の無知。あ
โอ
あ、私は戦
้
弓は大得よ。
โอ้ธรรมดาครับ เอ้าตะทองคำหมดแล้ว ทุกคนทองคำหมดซะแล้วแฮะ สงสัยคงต้องไปเก็บไว้เปิดรอบหน้าแล้วก็ถ้างั้นผมขอพักคลิปก่อนละกันนะเพราะว่า part นี้ เอ็ม อาร์ สองตัวแล้วคือผมสบายใจแล้วผมไม่เปิดต่อแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตาม part หน้าสำหรับผมนายปรินซ์ชันยูเกมที่มีชื่อว่า Samkok Moe นะผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์ที่ชมงานเพื่อพัฒนาวันหน้าเจอกันหน้าบ๊ายบายวันนี้ขอขี่ เอ็ม อาร์ สองตัวแล้วกันบ๊ายบาย